กินข้าวปลาหน้าน้ำแล้วพอรุ่นก็ นั่งส้มแห้งอยู่ครับ นี่แล้วเขานั่งต่อไปเขาสินั่งเบิ่งคันถ้ามีบักทั่วบักแตงก็สิเป็นตะเบิ่งซั่นเด้อยู่ใกล้ถึงหน้าเฮานี่ โอ้หน่วยบักทั่วเนี่ยนั่นเป็นตาแซ่บแท้แตงหน่วยนี่เป็นตะหวานแท้ย่างย่อยๆลงมาปิดมากินมากล่อมได้ครับนี่ เอาสิเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ให้พยรุ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพยรุ่นยังสิพาพี่มาพาน้องมาเบิ่งอีกทีนึงว่าผลงานออกมาเป็นใด ความแข็งแรงแข็งแกร่งความมาตรฐานมันสิได้ส่ำใด จังติดตามกันยาวๆเด้อครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งและเป็นกำลังแรงใจให้ครับ
คุณว่ากาแฟคุณตัวนั้นคือว่ามันจะได้กินกาแฟสด
<laughs>
ที่ไหนได้มาดีกาแฟนั่นแหละกาแฟตัวดำๆแลนคิริคิริดีค่ะ
อืม
นี่แน่ น้องไอ
น้องไก่น้องไก่สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านดงน้อยครับ มื้อนี้ก็มี เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับจากทางละเอียดครับมาเยี่ยมมายามถามข่าวครับผมนี่ครับ พอดีไปรุ่นกำลังเฮ็ดโดมอยู่ ครับผม ก็มาหลายหลายคนเดี๋ยวไปรุ่นที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งมาอยู่พี่ละ เถียงหน้าศาลากลางน้ำห้องพี่แล้วครับพี่น้อง โอ้กาแฟมาจากไทยเลยเนาะ
กาแฟ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องกาแฟสวัสดีครับ
ครับผมโอ้
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
กาแฟกาแฟ
สวัสดีค่ะมื้อนี้
ครับผม
เอากาแฟสวัสดีค่ะ
ดีใจหลายๆเลยจ้า
กาแฟกับมาโอ้ยขากอยู่นี่ครับสาวกาแฟนี่เนาะพี่น้องเนาะ
กาแฟสวัสดีค่ะ กาแฟสวัสดีค่ะ
ครับครับพี่น้องเอ้ย มาอยู่อยู่ในเหลเลยบอกครับหรือว่าอยู่แถว
อยู่แถวโรบินสันค่ะโรบินสัน
รอบนอก โอ้ยแถวโรบินสันเนาะ
สสโลแกน
กาแฟก็ได้ออก
ไปเลยแจนเดี๋ยวเอาตำโอ้ยเจ้าของก็ตำเองพี่น้องเอ้ย
ตำเอง
รับประกันคุณภาพครับ
ว่าจะขอตำเองได้ค่ะบรรยากาศดีดี
ครับผม ก็ให้พี่น้องเฮาได้อยู่เถียงหน้าศาลา ริมน้ำเฮานี่แหละครับ เมตัวกำลังงาน
ประสาท
ครับผมเอาสาดเอาเสียมาต้อนรับพี่น้องเฮาเนาะบ้านไกลบ้านไกล ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าโควิดก็ถือว่าธรรมดาแล้วครับกำลังระวังก็ถือว่าบ่เชียงกันคือเก่าไปใส่มาใส่กับพ่อไปง่ายมาง่ายอยู่ครับ
หมดโควิดจักหน่อยให้สิคัก
แต่พี่น้อง เมียนครับ
เดี๋ยวนี้ผ่อนปลนแล้ว
ช่วงนี้ก็ให้พี่น้องเฮาเดี๋ยวมาเยี่ยมมายามก็ได้แน่อยู่ครับพ่อไปพ่อมา ก็ทักทายมาครับพี่น้อง
อ่ะลูกอ่ะ
กาแฟนี่ทำหมันแล้วมั้งค่ะ
เอากาแฟ
ครับทำหมันแล้วครับเห็นหมันแล้วครับกาแฟสาวกาแฟ
เอาคือว่าติดเบา
โอ้ยมักบ่าวยังว่าแลนน้ำโอ้ยผู้บ่าวเพิ่นก็เป็น ผู้บ่าวเพิ่นก็ดิบ่แม่นสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วบ่ผู้บ่าวเฒ่า
คือว่าไปน้ำผู้เบา
มักผู้บ่าวเฒ่าโอ้ยสนุก
กาแฟเสียซื่อหมดเลย
โอ้ยสนุกอ่อนซ้อนอยู่
โอเค
ทำไงค่อยจะได้เลย
ดูทุกคลิป ดูทั้งเฟซดูทั้ง
ทาง YouTube ทั้ง
ชื่อเฟซอะไร
ทั้ง
กดไลค์ตลอด
เฟซก็อันเดียวกันบอกชื่อ
อืม
อันเดียวกัน
เฟซ
อืม ประมาณนั้นแหละครับ
อีสาน
ทาง
เมือง
แอดมิน
เอตู้
แล้วมีสิมีช่อง
เวลากินข้าวย่างมือเศร้า
เมื่อไหร่เขาสิได้เบิ่งนี่
เอานี่มาตั้งไว้กินข้าวไปน้ำ
ก็อีกบ่โดนครับ อีกประมาณ
อ่าขอบคุณหลายๆโอ้ยมักอัน
ห้าหกมื้อประมาณนี้แหละครับ
ตอนมือแกงแกง
ครับผม
เดี๋ยว
มา
น้องไม้
ก็ได้ดู
สวยตลอดการครับพี่น้อง
ใส่
อุตส่าห์มาเยี่ยมมาตะไกล
แฟนครับ ทีม น่าจะเป็นทีมงานอสมจากทั้งร้อยเอ็ดเนาะครับ
อสมอสมมุกแดงค่ะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
อสม
โอ้
ออกออกจากอบรมมาเลย
อ๋อ ออกจากอบรมก็เลยมาเยี่ยมมายามทำข่าวว่าเตี้ย
ได้เห็นใน
ค่ะ
คลิป
นี่ก็
แดง
ดีใจ
เริ่มปลูก
มาเลย
กกม่วง
ดีใจดีใจ
แฟนคลับตัวจริงด้วยค่ะ
ครับผม ทีมงานมาประท่านครบมื้อนี้ถือว่านั่นอยู่ครับ พี่น้องเฮาที่นั่งส้มอยู่ที่หน้า
วันนี้ไปเก็บเห็ดหมาน
คันได้คันได้เฮ็ดปวกลองให้เบิ่งได้เด้อ
เอามือไหนมันหมานนะจ้าก็เหมือนแรงให้มันหมาน
ครับ
ก็อีกคลิปหนึงนะค่ะที่เก็บเห็ด
ได้เห็ดเด้อ
คันได้เฮ็ดปวก
เนี่ย
บอบอบอโทรมาอีกตั้งหากเด็กกาว่าจะมาเซอร์ไพรส์กับ
ลองให้เบิ่ง
เบอร์
มาหลายดีเลยนะ
ข้าอยู่ครับปกติก็สิไปพาไปหาปลาไปหาเก็บเห็ดประมาณนี้แหละครับ
มีมีคลิปล่าสุดเลย
มือนี้พ่อไปเก็บเห็ดอีกบ่ค่ะ
อืม
คลิปล่าสุดที่ไปหาปลาเนาะมวนคัก
ครับแม่นม่วนม่วนครับมื้อนั้นโอ้ยาวพร้อมโดนพร้อมครับพอพอดีก็มีร้านแหอวนร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมงานอีสานบ้านดงน้อย
ได้ปลาหลายพร้อม ได้ปลาหลาย
บ่ว่าเป็นเจียงมือหาปูหาปลานี่แหละครับ แม่นครับ
ออนซ้อนหลาย นะ
เพิ่นบ้านอันตัวกับปุ๊บบ่จ้าเพราะว่าเป็นไงนี่เราสิอาบน้ำเราอาบน้ำ
อาบน้ำอยู่เรื่อย
หาหนูแล้วพักกันลงอาบน้ำ
เองรู้ไหมว่าเองดังเนี่ยฮะ
ไปอยู่ด้วยไหม
อืม
เองรู้ไหมจะขวบแล้วค่ะนี่
หาปีแล้วครับ
ห่วยเป็นสาวเป็นสาวเต็มที่
กาแฟได้หาปีเป็นสาวแล้วเพิ่น
พอรุ่นพอ พอรุ่น
อืม
เอาพอรุ่นเป็นไทยเนี่ย
นะครับ ช่วงนี้ก็มีเซลฟี่กันอยู่เนาะประมาณนี้
กาแฟเป็นนางเอกใช่ไหมลูก
ครับผม
นางเอก
อืม
หนูเป็นนางเอกใช่ไหม
อยู่เด้
มากหลายมากสาว
หนูไปตามหาพระเอก
เพิ่น
กาแฟ
สิพระเอกหนูอยู่ไหนกาแฟ
ออนซ่อนตะวันกาแฟแหมมาหอดสลักกาแฟ
อืม
ได้พามา
นึกว่าจะได้กิน
โอ้สิได้กิน
กินกาแฟสดจะขวด
นึกว่าจะได้กิน
กาแฟบ่
มา
วะเตี้ย
กาแฟ
กินกาแฟสดจะขวดนะบัดนี้
อืม อืมบ่เตี้ย
นึกว่านึกว่าไปเชียงยืนพินิจไม่เล่นว่า
ที่ไหนได้กาแฟตัวนี้
อืม
กาแฟ
บ่
เออกาแฟเอ้ยเจ้ามาเห็นข่อยหลงคักแน่เนาะ
ผู้หนึ่งว่าสิกินกาแฟว่าซั่นว่าเดี๋ยวไปนั่นเด็กกาแฟยืนอยู่นั่น
หนูโดนกัดนะลูกหนูโดนกัด
ไอ้เราก็กะว่ากาแฟสดคักๆไปกินลูกทุ่งลูกทุ่งมาสั่น
อืม กาแฟว่าแต่เห็นพี่น้องแขกไปไทยมาเพิ่นสิบ่มดอมดอมมาเรื่อยดอกเพิ่นมาเล่นน้ำดีดีเด้
ความ
เนาะ
ความเป็น
แม่นครับ
ต้อนรับแขกมาต้อน
ธรรมชาติมันสูง
แม่นครับ
รับแขก
เนี่
มันมีสัมมา
มาจากต่างจังหวัดเยอะ
ย
คารวะ
บ่คะ
แมวมันกินมา
ใช่ครับ
แขกมาจาก
แล้วแมวมันกินมาแล้ว
จากต่างจังหวัดไหมคะ
โอ
อุ้ย้แฟนเขาเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็มี
หลายครับ
มีแต่ต่างประเทศส่วนมาก
หลายหลายหลายครับ
เอาเหรอ
ใช่เยอะมาก
แม่น
มีมีมีคนมาเยี่ยมยามถึงที่บ่ค่ะ มีบ่
กับพวกต่างประเทศมาที่แล้วมาก่อนโควิดแต่ที่แล้วนี่หลายอยู่ครับ
อุ้ยบ่อันนี้ก็ได้เด้อ
ช่วงที่แล้ว ก่อนที่ติดโควิดนี่เขาเจ้าจองมาประมาณ
นี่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 ผู้ตำบักหุ่งแซ่บ
แปดเก้าคนพุ่นล่ะครับพวกต่างประเทศพวกว่า
นี่
มาเสียเอามาลองมันจะขาดกันนะ
ออสเตรเลีย อเมริกาหรือโอ้หลายประเทศที่จองว่าข้ามคืนสองคืนคืนสองคืนนี่ประมาณนี้ก็
เพิ่นไปอยู่กรุงเทพเขาก็มาไงตะกี้เพิ่นไปอยู่กรุงเทพ
เออโอ้ขอบคุณค่ะ
ก็หลายอยู่พอดีมันติดติดโควิด
โอ้มาต้อนรับดีคักเด้อนี่อีสานบ้านดงน้อยนี่
ไม่เชื่อว่ากิน ว่าส้มตำอะไรต้องตำให้กิน
เออต้องตามมากิน
มาจะขาดกันจะสิเสือบัดนี้
เขาโทรมาก่อนเนาะ
โอ้
เตรียม
เดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหน้า
อืม
โอ้ยวันหลังจะมากินข้าว
ครับ
เที่ยว
ปลา
พากันกินอิ่มมาแล้วล่ะจ้าพา
นาเที่ยวนา เที่ยว
ครับ
กันกินอิ่มมาแล้วว่าเป็นหยัง
นาเที่ยวหลังบ่มีเที่ยวนา
ครับ
เอาเที่ยวนา
เที่ยวนาเที่ยวนาจะมากินข้าวปลาน้ำ
เดี๋ยวนะ ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาฮอดมาถึงก็ดีใจแล้วเดี๋ยวมาเบิ่ง
แกงเห็ดไข่มดแดงว่าสันเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งของจริงเดี๋ยวเบิ่งนั่นลงยูทูบอะ
โทรมาทักทายก่อนจักมือ จักมือสองมือครับเป็นเป็นการดีเพราะว่าเราสิได้เตรียม
ดีใจแล้ว เดี๋ยวตำบักหุ่งในมื้อหน้าเดี๋ยวมากิน
เนียนครับก็จึงโทรมาเด้อ
มื้อนั้นแม่แกงแกงหน่อไม้ใส่
สิมากินอูหวกมื้อนี้เขาจะ
อืม
ผักขม
ประชุมเลยบ่ทันได้มึงแล้ว
ใส่ไข่มดแดง
เจ้า
เราไปสอนหวกมาเนี่ย
กลับไปสิฟ้าเอาไปมึง
เห็นเห็น
นี่
อ๋อ
แบบว่า
นะจ้านี่
เห็นแม่วันศิลป์นั่นแย่ไข่มดแดงอยู่หม่องใดนอ
สอนอยู่นี่บ่
เออ
อยู่รออยู่รอนี่เลยครับอยู่ติดกับเถียงนาเฮานั่นล่ะครับ
<laughs> นั่นล่ะ ไม่ยาวยาว
ครับ
ยาวไข่มดแดง
ถ่ายถ่ายแล้วก็
โอ้ยวันหลังเราจะได้มากินแกงหน่อไม้สด
แย่ถ่ายวิดีโอค่ะ
ค่ะ
กินแกงหน่อไม้สดไข่มดแดงตำบักหุ่ง
คือนั่งทั้งๆสบายๆเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ทันได้เก็บหยังเนาะอันคู่หัวอาหารครับ
เฮามาเฮากับมาตะโตเด้เนาะ
ครับผมมาง่ายๆแบบง่ายๆหรอกครับบ่บ่ได้บ่เป็นหยัง
จ้า น้ำหนักน้ำหนักตาย
ขอบคุณหลาย
ครับผมบ่เป็นหยังดอก
น้ำหนักได้เท่าไหร่นั่น
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังง่ายๆนำกันไปโลดเนาะคนบ้านเฮา
ค่ะ
ง่ายๆง่ายๆมากสิละค่ะ
บอกง่ายอยู่ง่ายแบบง่ายๆสไตล์บ้านเฮานี่แหละครับ
แต่ผู้มากับบ่มีหยังแต่ผู้มากับมาพีด
บรรลุเรา
อืม
ว่ามามาส่วนกันมามาเลยกิน
หาแนวมากินข้าวน้ำเพลิน
ครับ
ข้าวแล้ว
มื้อดีขึ้นดีหาเที่ยโอ้ไปกินข้าวกับ
ทางร้อยเอ็ดว่าอีสานอีสานกันเองบอกทางนี้ว่าอีสานบ้านบ้านกันเองกันบ่
ทีมงาน <laughs> อืมแม่น
แต่ทางโคราชว่าอีสานอีสานบ้านเอง
อยู่ง่าย อืม
อีสานบ้าน
นี่บ้านเฮาง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ
อีสานบ้านเอง
ทีมงานเบ้าปุ๋ยไปไสบุล่ะ
บรรลุเท่ากัน
ก็เห็นแม่วันศิ
หาแนวมากินน้ำ
อืม
ลยางมากเมื่อกี้
เพลินสันตัว
เจ้
บ่าวปุ๋ยเพิ่นมาแต่อัน
แมนแมนเดี๋ยวเราประเทศเนาะ
โคกเพิ่นเลยไปเอางัวเพิ่นก่อน
มากินกับป้าผีเลยเนาะ
อืม
เอ้ยมวนคักมวน
เฮาเตรียม
จ้าสวัสดีค่ะ
อืม
ครับลูก
อืม
ผู้ซ้ำนี่บอก
เอ้ยเตี้ย
สาร
ผู้ซ้ำนี่หนึ่งบอกผู้ซ้ำนี่หนึ่งบอก
ครับทีมงานทีมงาน ผู้ผู้แท่งปลาไหลเก่งๆนี่วะเตี้ย
แท็กปลาไหลเก่งๆผู้ซ้ำนี่หนึ่งบอก
ครับ อืม
เออ
นี่ล่ะดาราในช่องครับ
คิดฮอดหลาย
บู กาแฟกาแฟ
แต่
น้องอะไร
ทุกที่
อ๋อดีดีน้องมันสิ
อืม
เขาไปไอ้คอมเมนต์ไอ้อวยพรวันเกิดให้อยู่ตอนเพิ่นอันนี้วันเกิดกะว่าโอ้ยแม่วันศิลคือว่าแท็กมาเลยเนาะคือว่าอยาก
อีสานบ้านดงน้อยพะนะ บอกไปตาโอ้ไปตาสะพอดละแม่ไปตาเต้นนั้นแค่นั้นฝนตก เทลง
อืม
คุยอยากอันนี้นำแหมื
อ ม
อยากคุยนำทีมงานอสมมาจากร้อยเอ็ด
ทีมงานอสมจาก
ประชุมแล้วพากันมาเลยว่าดีค่ะ
ร้อยเอ็ด อืม
จ้า อยู่นี่แม่อยู่แถวก่อนจะหอดขนส่งไหม
บ้านดอนเมืองบ้าน
บ้านโนนเมืองอยู่บ้านโนนเมือง
โนนเมือง
เอาตัวจริงคือเด็กหน่อยแต่ว่าอยู่ในคลิป
อันนี้ ก็จังว่า
อืมเป็นตาหักเถอะวะเตี้ย
อายุหลายคน
เอ้ยกะยกะย้อนเลย
อืม
ที่รักเพิ่นว่าอันใดเมียมหกกันเนาะ
อืม
นักเรียน
ด
โอู้ตอนนั้นผมยาวเด้เนาะ
นักเรียนมานี่
อืม
นี่ลูกชายเพิ่น
ฮะ
นี่ลูกชาย
นี่ลูกชาย
ว่า
มีสามีแล้วค่ะมีสามีแล้ว
ว่าไม่ได้หน่อย นึกว่าไม่หน่อยหม้อ
อืม
แต่งงานแล้วค่ะมีลูกด้วยค่ะ
นึกว่าไม่ได้หน่อยหม้อ
น้องแท็กน้องแน็กน้องแน็ก
บ่เด็กมหกติวะเตี้ย
อันนี้น้องแน็กอ้ายซื้อแท็กอ้ายซื้อแท็กน้องซื้อแน็ก
อืม
พูด
นี่
เบ้ย เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้
ยอดอีหลีว่ะ
โอ้ยพอรุ่นมึงดูอีหลีเลยมึงตลอดมึงมึง
อืม เอฟ ซี เอฟซีครับพี่น้อง
กินกับข้าวเช้าคู่มือผู้นี้แฟนแท้นี่กินกับข้าว
อืมอืม
คอย
แฟน
เช้าได้
ยางกิน
พันธุ์แท้
คลิปอ่ะ
กับเขาวย่ำมือเศร้าทุกมือเลย
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณหลายๆ
กินเขาวกับมึงไปนั่งกินเขาวแล้วมึงไหมดีใจหลายบุญ
อืม
เอาหนูจะโชว์อะไรหนูจะเต้นอะไรโชว์
อืม
รอนี่หลี
แต่นี่ฝนตกกันนะลูกน้ำท่วม
หล่อไหม ตัวจริงเขาหล่อ
อืมลองมือดูเตี้ย
แบบนี้
ไหม
รูปหล่อ
หล่อไหม
หล่อมาก
เหมือนแม่เหมือนแม่
อืมยิ้มไปเตี้ย
เขาหล่อนะดิ
อัพคลิปครับ
เป็นยางไป
อืม
ไปย่างมันตกต้นบักม่วง คิดไปดอกว่า
เออ
ต้องมันต้อง
เมียนหลีตัวนี่ว่าเตี้ย
ต้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเด้อมา
อืม แฟนพันธุ์แท้
มันสิมีต้นบักม่วงอยู่ใส่มันตกบกปลา ที่พอรุ่นบอกว่ามาเอาเด้อพี่น้องค่ะ
โอ้ปุ่นปุ่นอยู่ต้นรถถนนปุ่นครับอยู่ปุ่น ซื้อปุ่น
จ้า
แน่หรอบ่
ครับผม
ก็เป็นเห็ดเห็ดแผกเห็ดท่าเห็ดอีหยังกันนะยังมือเช้ามา
จ้าอยู่รอนี่ล่ะ
เป็นบ่
กลางทงอ่ะอีสานบ้านดงน้อยท้ายคลิป
แม่แตกไปแถว
บู๊ย
เนาะค่ะเนาะ เฉาก๊วยนี่ไงเฉาก๊วย
บ่บ้านที่แม่ทางไอ้บ้านปี
อันนี้น้องใหม่
หน้านี้เป็นหน้า
ยังยังไม่เก่งหาหนูยังไม่เก่ง
เปิดไปเบิ่งในยูทูบได้หลายอีสานบ้านดงน้อย
แต่แต่แต่ขนาด
มาถ่ายคลิปกัน
เขากำลังไอ้นี่แม่กำลังเหลืองๆจะสวยมากเลย
คน คนจะมาเยอะมาก
อืม เนียนครับ
มันจะมีตรงนี่อันไปตรวจไอ้นี่คือ
คนจะเอาไปตรวจเบาหวาน
อืม
กัน
ตรวจเบาหวานเรา
อืมเอาแล้ว
เอายาไปพุ่น <laughs> ไปเอายา
ทีมงานอสมคุยกันเรียบวันนี้
อสมยากหลาย
อยู่อัน
แต่ว่าช่วง
แต่โควิด
โรงพยาบาล
กับช่วงสี่แม่แม่น้องไอ้ก็สิบ่นั่นไปแล้วครับถือว่านิ่งเด้แต่ว่ายามหากบหาเขียดนี่โอ้ยจวดเลยเพิ่นนี่
มาเห็นตอน
ครับช่วงนี้
เขางามๆเนาะ
แม่น แต่ อืมรุ่นม่วนกุ๊บเลยว่าเตี้ย
นี่เด้
อืมจะได้ไปตาหักปานนี้แต่ว่าเตี้ย
เอ้ย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
เก่งขนาดแม่ปลาไหลอยู่ในนี่จังไดจึงหาได้จึงแบบ
อืม อืม อืม
นี่
สามารถแท่งปลาไหลได้ไหม
ว่านแหเก่งคืออย่าง
บ่เชื่อบ่เชื่อค่ะบ่เห็นบ่เชื่อ
ความเคยชินจ้ะ
ต้องเบิ่ง
เก่งจริงๆเนี่ย
ต้องเบิ่งต้องเบิ่งครับพี่น้อง
คุณอะ
อืม
กาแฟ
แผนกต้อนรับ
อืมกาแฟกาแฟบ่ขึ้นไปเด้ออีหล่าถ่ายพี่ละ
กาแฟ
อืม
หลายไปได้
ตื่นบ่ตื่นพี่น้องมาหลายบ่หรือดีใจ
มามาแบบ มาแบบฉุกเฉิน
กาแฟ
อืมยามไม้เขียดจังม่วนว่าเตี้ย อืม
ตำน้ำก็ว่าเก็บดอก
อืม
เกียร์ตัวน้อยๆต้องมาเสียงออก
กินข้าวอยู่ผู้เดียวนั่งหัวอยู่ผู้เดียวพอรุ่นเลย
มาเฮียน
ม่วนกุ๊บเลยว่าเตี้ย
นั่งหัวรออยู่ผู้เดียว
อืม
โอ้โอ้ ย่างเกี่ยวเขามาเกี่ยวเขากันเนาะ
มามามาโอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นใช้รถเกี่ยวเพิ่นไม่ได้เกี่ยวอย่างนี้
อืม อืม อืม
เอาต้องมาหาโก
อืม มากบมามาตากก็ได้บ่เป็นหยังดอกครับ
มาหาโกหาเกี่ยว
อืม หากบหาเขียด
โอ้
เกี่ยวไปเราก็ต้องเอาพลังงานตาก
โอ้บ่ค่ะโอ้ยแม่ตู่เอ้ย
ตาก
อยู่ข้างหลังโรบินสัน
ยกหลังเราไปสัน
จ้า
บ้านโนนเมือง
บ้านอยู่หลังโรบินสัน
ไปดูอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปหาเด้อเขาจะไปกินตำบักหอกบักหุ่งน้ำกัน
อืม อืม บู
เด้อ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 
จ้าจ้า
อีหลีตัวเวลาน่ะเขาจะได้พอกันอีก
อีดีตัว
ระวังหัวเด้อสิได้ให้
เด้อ
หัว หัว
สิหัวสิหัวสิไห้วะเตี้ย
ต้องเอาไปนู่นแหละ
สิได้ให้
เถียงหน้าเสียงเมียงครับเถียงหน้าเสียงเมียง
แม่แม่เพราะว่า
แม่นเพราะว่าเฮาก็
เสียงหน้าเสียงเมียงเลิศรัวอลังการนะจ้าเด้ออีสานบ้านดงน้อย
เพราะว่าคันเฮ็ดสูง เพราะว่าคันมันสูงเรา
ยินดีต้อนรับ
อยากน้ำล้มล่ะครับคันเฮาเฮ็ดนั่นอีหลี
แมนแมนโอกาสหน้ามารบกวน
เบอร์โทรนะจ้าเบอร์
อยากน้ำล้ม
สิมากินตำบักหุ่ง
โทรศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกเก้าห้าห้าเก้าสามนะจ้าเด้อ
เบ้ย
ผู้ใดสนจิตสนใจอยากมาเยี่ยมมาชม
บ่โทรมาได้เตี้ย
นะ เป็นธรรมชาติ บ่อเลี้ยงปลากับธรรมชาติจ้าศาลากับธรรมชาติ
เนี่ย ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีใจหลายหลายเด้อจ้าฮะ
อืม
เอามาถ่ายรูปนะถ่ายรูป
โอเคครับ โอ้ยพอท่านจบอยู่เนี่ยพูดนี่ <laughs> กำลังเออเนาะ
ดีใจหลายหลายเด้อจ้ามื้อนี้ได้มาอ่าอีสานบ้านดงน้อยเห็นว่าเออถูกต้องแล้ว
อืม ครับผมโอ้ ครับผม
ทีมงานอสมจากไสก็จ้า
เก่งเลยบ่เคยคือบ่เคยฝันว่าสิมา
ทีมงานอสมจากบ้าน
เจอกันแล้วมาชวนกันมาเลย
ร้อยเอ็ดค่ะร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ด
จาก
รพ
บ้าน
ร้อยเอ็ด
สตบ้านหนองนาสร้างค่ะ
จ้า
โอ้ครับผม
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดทีมงานอสมละเอียดครับ
เป็นเป็นแฟนคลับจ้าเป็นแฟนคลับตัวจริง
ผู้ใดมานี่เฮาก็
ครับผม
เลยจ้า
ซื้อน้ำไปเพิ่นปลูกเลยจ้ะ
เป็นหญิงเหล็ก
ฮะ
เป็นหญิงเหล็กเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจีไทยรูปให้บัดนี้
นั่งข้างหน้าพวกแม่นั่น
ได้เบิดทุกคนอยู่เด้อ
อย่าตกเฟรมนะคะ
อืม
ก็บ่ใครเห็นออกนะโอ้ติดแล้วนี่
อืมคือ
อันนี้กันเด้อพี่น้อง
ไปน้ำกันเลยเตี่ยครับผมไปไปเอาขอบคุณหลายๆครับ บายพี่น้องเขาไปส่ง เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับทางเลียดมาเยี่ยมมายามถามข่าวครับ กินน้ำกินท่างวดหน้าก็กินข้าวกินปลาไปเสร็จแล้วเนาะ
น้องไผ่ พาน้องมาเด้อลูก
กาแฟมาเด้อกาแฟ
ตัวจริงแล้วบ้าปุ้ย
โอ้ยเบาปุ๋ยเห็นเห็นพี่น้องหลายหลบเลยแล้วป่ะนี่อ๋อหายอยู่ป่ะนี่
เออได้มาก่อนโม่ปุ่น
อ่าเร็ว
ไม่ใช่ทองอุไรบ่
ท้องไร่ครับ
แต่ใบมันกูด
แมนแมนมันบ่ทันได้สีดปุ๋ยสีดหยังอยู่มันถือ
เอาไอ้นั่นไหมเอาน้ำไอ้นั่นก็ได้
นี่หลาย เอาน้ำครับ
น้ำ ขี้เถ้าไหมค่ะเอามาไอ้นั่นเอาขี้เถ้าไหมเขาเอาไอ้นี่น้ำเอาแช่น้ำไว้คืนนึงตื่นเช้ามาเขากรองเอาแต่น้ำใสๆมันแล้วก็มาผสมน้ำ
ฮะ
อ่า กระป๋องหนึ่งครึ่งต่อครึ่งไหมฉีดเลยมันจะหายเลยเนี่ยค่ะ
อืมฉีด ครับเอาต้องลองครับพี่น้อง
ทดลองเด้อ
เอาฟังมาเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับ
อันนั้น เฮ็ดไว้ตั้งหลายขวดได้อยู่หันไหมเพราะว่ามาปลูกต้นไม้มาปลูก
อื ม น้ำขี้เถ้า
เนี่ย
ดอกไม้
ติ
น้ำขี้เถ้า
ลองเด้อพย
แล้วแช่ไว้คืน
ครับผม
รุ่นลอง
หนึ่งป๊อกกี้หนึ่งใส่น้ำเปล่าครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำน้ำด่างครึ่งหนึ่งฉีดเลยแบบนี้ค่ะ
อืมได้ผลเลยติ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิทดลองจ้าทดลอง
ครับ อืมถ่ายตู้กับเขาในตำนานพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้หลายคนได้เพิ่นว่ามาโอ้ยบ่ได้ถ่ายกับอันตู้กับเขาในตำนานบ่แล้วดอกเพิ่นว่าผู้หญิงหนึ่งเพิ่นว่า
กินต้นหนาว่าเดี๋ยวเอามาด้วยจ้าเอาแตะปลาตัวใหญ่มาฝากนะจ้าเด้อเป็นปลาปลาจ้า
ครับ โอ้ ขอบคุณครับ <laughs> สินต้นนาปลาต้นใหญ่แต่ว่า
มาโดยที่ว่าได้ตั้งใจแต่มาด้วยใจจ้า
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
บ่บ่ได้อันนี้
อืม
นี่
เตรียมตัว
มาแล้วผันมามักตัวนี้ด้วยเนี่ยมาชอบตัวนี้นี่
บ่ได้เตรียมตัว
อืม <laughs>
คือกูละหกกับพากันมาเลย
บรรยากาศไหม
ตู้กับเขาในตำนาน
ก็ได้แต่ ไอ้แกงส้ม
อืมอืม
นั่นล่ะ
โอ้
ไปเอาเห็ดไอ้นั่นมือนั่นเนาะได้บักหลายเลยพี่จะดอกใหญ่ๆนี่แหละ
อืม นั่น โอ้
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นสู่หมองเราให้รุ่นบาดเลยครับ
อืม เห็นสุบองอ้าวหมอปุ้ย
เพิ่นเห็นสู่หมองเราบัดนี้
ช่องบกจะไปสั่นบอก
สวัสดีครับ
พอดีพี่น้องทาง
พี่น้องปองไปครับผม
ครับทางทางนี้ ครับผมครับ
ลาแล้วจ้าลาแล้วจ้า
อีกอีกทีมหนึ่งเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ว่างก็แวะมาเล่นน้ำก็ได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยววันหลังจะหาของมาสู่กิน
อืมอืม โอ้ขอบคุณครับ
บาทหน้าสิไม่ใช่บาทหลัง
โอ้บัตรละบัตรหน้าบัตรหน้า
ครับ
บาทหน้า
ไป
โอ้สำเนียง
บัตรหน้า
ก่อนนะ
ก็ดีใจแล้วครับ
อืม
นี่นี่ชอบอันนี้นี่
โอ้ อืม
จ้า
ชอบมาก
ของเที่ยวเตี้ย เนี่ยมักเตี้ย
อันนี้เป็นหรือยังแนวมัก
เป็นครับเป็นอยู่
กินได้แล้ว
ครับ ลองมึงแซ่บๆตัว
แม่บรุ่นสิว่ากินบองปลาแดกเด้อค่ะเด้อมือล้างเอามือนาเด้อค่ะ
เตี้ย ครับผม ครับครับ
โอ้ยเพิ่นตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บคือหยังนี่
บองปลาแดก
อืมแม่แม่น้องไฟ
เบิ่งตาซ่องผงชูรสโดด
อันนี้แนวพาแซ่บ
อืม <laughs>
แนวพาแซ่บ
อันนี้ปลาแสบนี่ก็ เอฟ ซี เป็นส่งมาให้คือกันแล้วครับนี่
เออเอฟซีส่ง
ผงนัวผง แสบ
ว่างๆยังแวะมา
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เล่นน้ำ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
เจ๊ส่งให้
แม่กลับแล้วนะ
อืม อืม
กลับแล้วนะ
อืม
ถ้าเบิ้งพี่อะพี่ไอ้รถที่ขามามาดูคันนี้
<laughs>
เนี่ย
ไอหมูอ้วนกลับก่อนนะ
อืม เลขเด็ดเลขเด็ดเตี้ย
เลขเด็ดนี่มันจะออกเย็นนี้
บ
กลับก่อนูนะลูก
ตัดออกซะด้วยเหรอ
อืมออกอีหลีเด้อวะเตี้ย
ดอกนี่
ถึกเลขมือนี่มืออื่นสิบ้างไหม
โอ้ยถึงนี่เด้อบ้านถึงนี่เด้อ
นี่สวยนี่จะสว่าง
โอ้ อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได
อะไรก็เกิด
้
อืมบ
ขึ้นได้นะ
ู
โดยบังเอิญนะนี่
อืม
เออโดยบังเอิญ
เพิ่ม
อืม
อะไรมันก็เกิด
อาไต่แม่งดา
สองแปด
ขึ้นได้
ด้วย
สองแปดมันดังมันนำมาออก
อืม
เออ
อืม
นี่
แมนสองแปดดัง
ดันออกนี่ไหม
อืม
ออกก็ไม่ใช่สองเกตวะ
อืม บู ถึงนี่เด้อสิได้พ้อกันมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เตี้ย
อะไร อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะนี่
อืม
โชคดีถูกหวยทุกคนเด้อจ้ะ
โอเค ถูกเลยสาธุ
ลำลำรวยๆวะเตี้ย
รวยทุกคนนะคะเด้อมือหนาเจอกัน
อืม ครับผม
โอเคค่ะ
เอาเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ
ครับผมครับครับบ๊ายบายครับโชคดีสวัสดี
โอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ตั้งเนื้อย่างมากินมื้อแรกเออ
นะ <laughs> จวดจวดเลยเนาะเดี๋ยวจัดสปอตไลท์ให้ครับบู
โอ้ยรู้แล้วว่าได้ดี
อืม
เจ้ามากินกับป้าแล้วเฮ้า
อืมจักเลยเตี้ย
ได้มองแล้ว
อ่าอ่า ซี่กำลังเดินทางครับพี่น้อง บู โอ้รถบ่ธรรมดาตัวนี้แม่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ถอยเลยครับถอยเลย
ทะเบียนประมูลเลยวัยรุ่น
งานสุดยอดอลังการ ไปก็งามคนขับก็งามเบ้าปุ๋ยวาเนาะ
แน่
บ่ทันได้ว่าได้เหรอเตี้ย
ท่านได้ว่าอยู่เด้ล่ะแม่นความจริงล่ะครับ
โอ้แม่นแม่น
ถ้าเป็นสาวมันก็สิงามอีหลีนั่นล่ะ
โอ้ ก็ที่ที่หนึ่งของร้อยเอ็ดพุ่นแล้วเนาะบ่ธรรมดาเนาะ